สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาดำนาโคก
ค่ะ
น้ำเยอะแยะเลย มาดำนา
วันนี้ วันนี้เราจะมาดำนาโคกกันนะคะ ฝนเพิ่งตกใหม่ๆ
นี่มืออาชีพนะคะ ไม่ใช่มือสมัครเล่น วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะครึ้มฝนยังจะตก มาเด้อไฟกันดำหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็หน้าโคกบ้านแกดำอันนี้ก็
ทางใดเพิ่นพี่น้องเพิ่นดำแล้วเมื่อละบ่ ดำซอยกันเด้อ พี่น้องจ๋า
มาเด้อมาดำหน้า มาดำหน้าทางทางบ้านผู้ไทยพี่เด้อ
เด้อค่ะ
มาดำหน้าพี่เด้อ
มากินแกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้เด้อ อันนี้มีแกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อ
หน้าทงใหญ่จังยามใดสีดำแล้วบุ ตอนนี้ก็แดดก็ออกแล้วนะคะ แดดจ้าเลยค่ะ
ทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งแดด มีครบสามฤดูเลย ส่วนแล้วปะ